สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมา ลองแกะ พวงมณีนะครับฟังเสียงก่อน ไม่รู้แกะได้ยังเสียงอย่างนี้ เหมือนจะได้ แล้วมาครับแกะเลยนี่ มาครับสักภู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  ได้แล้วครับหนึ่งภู มาดูเนื้อกัน โอ้โหนี่สวยสวยสวย โอ้ภูสุดท้ายสวย นี่สีครับส้มสวยมาก เป็นหนึ่งในพันธุ์ที่ผมชอบมาก จะได้แกะเร็วไปนิดนึงโอ้นี่ครับเต็มจานเลย มาครับมาดูเนื้อกันครับ เอาเม็ดใหญ่เลยแล้วกันนี่ จะได้แกะเร็วไปนิดนึงครับน่าจะลอยสักวันหนึ่งโอ้โหลูกนี้เนื้อหนาใช้ได้ โอ้เนี่ยเนื้อยังไม่เข้มนะโอ้แต่ ลูกนี้เป็น พวงมณีที่เนื้อหนาใช้ได้เลยครับโอ้โหดูเนื้อนี่ ดูสีน่ากินมาก มาครับถึงเวลาครับชิมครับ สมเป็น พวงมณีที่ผมรอคอยเสียดายน่าจะเก็บไว้อีกวันหนึ่ง แฟนผมชอบระยะนี้เลย โอ้โหเข้มข้นมากนี่ขนาดยังไม่สุกเต็มที่นะเนี่ย โอ้ไม่เคยกินพวงมณีระยะนี้ไม่รู้ว่าอร่อย มีความเหนียวด้วยเหนียวมันหวานครบเลย อร่อยมากครับพวงมณีลูกนี้ ไม่คิดว่าระยะ กรอบนอกนุ่มในก็อร่อยนะพวงมณีผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกส่วนใหญ่คือกินแบบสุกๆเลย อร่อยครับพวงมณี นี่ครับ ครบรส หวานมันเหนียวหอม สุดยอด คลิปหน้าจะไปรีวิวทุเรียนอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับป๊อบพา